สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการแพ็คงูนะครับผมว่ามีการแพ็คอยู่กี่รูปแบบตามขนาดตามความเหมาะสมยังไงแบบละเอียด แพ็คกันยังไงให้ปลอดภัยเพราะว่าผมอะจริงๆผมเน้นส่งเยอะที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือผมอยู่ไกลผมอยู่จังหวัดแพร่นะครับผมก็จะต้องแบบแพ็คให้แบบดีนะฮะเพื่อไม่ให้มีเกิดการสูญเสียต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการแบบไม่สูญเสียในการแพ็คก็คือตายนั่นเองนะฮะมาดูกันนี่นะฮะก็คือต้องมี Daily Cup ที่ขนาดเหมาะสมตามตัวงูและเจาะรูให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับผมยิ่งเยอะยิ่งดีนะไม่ต้องคุยว่ามันเป็นแบบจำนวนกี่รูกี่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเอายิ่งเยอะยิ่งดีจะสังเกตว่าผมจะเจาะรูด้านข้างนะครับผมเนี่ยด้านข้างวนรอบนะครับผมแล้วก็ด้านบนนี่ขาดไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรทำไมถึงขาดไม่ได้บางคนชอบเจาะแต่ด้านข้างแต่ไม่เจาะด้านบนนะ ด้านบนเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเวลางูฉี่หรืออึในถ้วยนะครับผมจะทำให้มันเกิดแอมโมเนียนะแล้วถ้ามันไม่มีวิธีการที่มันจะระบายอากาศทางด้านบน จะส่งผลให้ข้างบนเนี่ยเวลามันไปส่งถึงผู้รับเนี่ยมันจะเกิดฝ้านะครับผมกินเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้น จึงสำคัญและ เราก็จะลองด้วยทิชชู่หรือแอสเพนอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแต่ส่วนใหญ่ของผมจะลองโดยใช้ทิชชู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแพ็คให้ดูจริงๆเลยว่าแพ็คยังไง ตัวนี้จะเป็นโมทริกเฮดคาวนะครับผมไปแล้วนะฮะตัวใหญ่มากสวยมากอย่างแรกก็เช็คเพศนะครับผมก่อนส่งก่อนทุกครั้งเพื่อความแม่นยำเมียครับถ้าชัดเจนแล้วเราก็ใส่เข้าไปในกล่องที่มันเหมาะสมจะสังเกตเห็นไหมก็จะเหมาะสมกับตัวงูนอนกำลังได้สบายๆ เสร็จปุ๊บ เราก็กดเลยให้มันแน่นๆนะฮะ นี่นะครับแล้วเราเดี๋ยวเราก็เอาหนังยางรัดนะครับผมให้เป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงเทปใสแปะนะครับผมก็จะแปะเทปทับหนังยางอีกรอบหนึ่งเพื่อให้หนังยางมันไม่หลุดนะฮะ แปะให้ทั่วทุกมุม
ไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้ทั่วแล้ว
นะครับผมปึ๊บ นี่เท่านี้หนังยางก็จะไม่ขยับเห็นไหม มันก็จะแน่นละ เนี่ยนะครับแค่นี้ เราก็เสร็จละ เสร็จปุ๊บก็ใส่กล่องเข้าไป ตัวนี้อภิมหาดุนะฮะนี่ ตัวนี้จะเป็นเอ็นชีคาว ตัวเมีย โอเค แต่ดุโคตรเลยอะ มาถึงวิธีการแพ็คตัวใหญ่กันบ้าง ถ้าตัวใหญ่แพ็คยังไงนะครับผมก็อย่างที่แจ้งไปคือกล่องตามขนาดที่เหมาะสมกับงูนะครับผม อย่างอันเนี้ยงูเกือบโลแล้ว ผมก็ต้องใส่กล่องที่ใหญ่ขึ้นถูกไหมครับ ก็จะใช้กล่องประมาณนี้ ใช้กล่องที่ใช้ฟักไข่นี่แหละฮะ นี่ พอวางงูไปเห็นไหมงูก็จะมีพื้นที่เลื้อยอยู่ในระดับหนึ่งก็จะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็ปิดเลยนะครับผม แล้วก็ทีนี้ก็เทปมันเหมือนเดิม แล้วเราก็ใส่มันเข้าไปในกล่องนะ ทีนี้ เราก็มาถึง กระบวนการต่อไปก็คือการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ ยัดให้มันแน่นนะฮะ เราก็จะฉีก นะครับผม แล้วก็ฉีก เพื่อยัดนะครับผม จะสังเกตว่าเนี่ยกล่องทุกกล่องก็จะมีพื้นที่เหลือว่างเห็นไหมครับ จะสามารถขยับได้ถ้า เขาโยนมันก็จะอันตรายกับงูนะครับผมก็เลยจะต้องยัด หนังสือพิมพ์เข้าไป เพื่อให้มันเกิดความแน่น นะฮะนี่ ทีนี้ก็จะแน่นขึ้นละ ยัดเข้าไป4มุมนะฮะพยายามไม่อย่าไปปิดรูระบายอากาศมันด้านบนนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นที่เราเจาะรูมามันก็จะไม่ช่วย นะครับผม อันนี้ก็เราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว1ตัว อธิบายนิดนึงว่าทำไมผมต้องใช้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้นะครับ กระดาษปกติเนี่ยใช้ได้หมดทุกกระดาษนะครับผม สิ่งที่ไม่ควรใช้คือ bubble นะฮะ bubble คือมันเป็นพลาสติกเป็นเมล็ดพลาสติก เวลาพลาสติกมันเวลามันโดนความร้อน ซึ่งประเทศไทยมันร้อนใช่ปะต่างประเทศอะมันใช้ได้ เพราะมันไม่ร้อนไงแต่ว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ย เวลาใช้ bubble จะทำให้ภายในกล่องมันร้อนกว่าเดิมนะครับผม ซึ่งก็จะเสี่ยงต่องูตายนะ ซึ่งสรุปว่าลองใช้มาแล้วเหมือนกันมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็สรุปว่าใช้กระดาษนะครับผมจะเป็นอะไรที่ work แล้วก็แจ่มที่สุดแล้วนะฮะ กระดาษทุกอย่างเสร็จปุ๊บแล้วก็แค่นี้เราก็ปิดเลย แล้วเราก็สามารถ packing ได้เลยนะครับ ก็ซีลเทปส่งได้ตามปกตินะครับผมและขนาดกล่องที่ควรจะเลือกนะฮะ ให้เหมาะสมนะครับผมก็คือ เป็นมีพื้นที่อากาศจะสังเกตว่าอย่าใช้กล่อง ที่มันฟิตเกินไปนะครับผมเช่น เวลาเราใช้กล่อง ใช้ Daily Cup แบบนี้ แล้วก็กล่องพัสดุเนี่ยอันเล็กนิดเดียวขนาดฟิตเป๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะไม่ work นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่อากาศให้มันหายใจ นั่นแสดงว่ากล่องพัสดุสีน้ำตาลเนี่ยเราจะต้องใหญ่กว่า Daily Cup พอสมควรนะครับผมเพื่อให้มันมีอากาศหายใจภายในกล่อง เพราะว่าเราต้องปิดเทปแล้วเราก็ต้องซีลกล่องถูกไหมครับสำหรับวันนี้ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ